เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรื่องจั่ว
พี่แจ๊ค
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเหยียบ
มันมีกี่สไลด์
มันมีสิบสไลด์
ใช่ มันก็ไม่ครบได้คนละหนึ่ง
แล้วแล้วมีใครเอาอะไรบ้างอ่ะแล้วเอ๊ะต้องเอาอะไร
ไม่หนูอ่านบทนำให้
ใครไปเรียกอาจารย์ยัง
ต่อสไลด์เป็นอะไรแล้วหกสไลด์
เอา เดี๋ยวหนูอ่านบทนำแล้วที่เหลือเอาอะไร
อ่านบทนำ พวกเองเองครับพี่พี่มากเลยอ่านบทนำ
เอารูปแบบก็ได้เอารูปแบบก็ได้สไลด์ที่สิบ พี่นิชาบอกสมาชิกไหมล่ะ
ได้เลยเหรอ
เออแค่นั้นเอง
ไหนไหนกระบวน
ไม่ได้
แล้วกระบวนกระบวนจะ
เอาพร้อม
เขาไม่ให้กำหนดน
เขาให้กระบวนนำเหรอ
Happy birthday
ใคร
โจ
เย้
อ่ะค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีอาจารย์ประจำวิชานะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆรุ่นสิบเจ็ดทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มหนึ่งนะคะจะมานำเสนอในเรื่องของรัฐรัฐสภานะคะ กลุ่มรัฐสภาค่ะ ว่าที่ร้อยตรีพัฒนาพงษ์หงทองค่ะสองนายการประวีสุภาทิพย์ไทยค่ะ
สวัสดีครับ
สิบโทชินสิทธิชัยลงทองค่ะ นางอโนไทยลงทอง นางสาวกมลรัตน์ชัยมณี นางสาวธนารัตน์รักชาติ สิบโทเตชินชนสุข นางสาวรุ่งรัตน์ขันติชา นายอลงกฎพุทธิโชติสิบตรีประภากรตระกูลป้องค่ะ และดิฉันนางสาวนิชาจันดรค่ะ
การปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบมีตัวแทนในระบบรัฐสภานั้น อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงปวงชน ประชาชนในประเทศ ร่วมกันใช้สิทธิใช้อำนาจอธิปไตยเป็นส่วนรวม ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ มีสิทธิและหน้าที่ที่จะจัดการปกครองประเทศ รัฐบาลซึ่งเป็นองค์ การจัดการปกครองประเทศจะเป็นของประชาชน โดยมีที่ประชุมของผู้แทนประชาชนซึ่งทำหน้าที่ปกครองประเทศเรียกว่ารัฐสภา
การบริหารของฝ่ายรัฐบาล รวมทั้งเป็นสถาบันที่ทำหน้าที่ในฐานะเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ
เอามิ้น เอาสิมิ้น
โครงสร้างของรัฐสภาไทย โครงสร้างของรัฐสภาไทยประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา มาตรา แปดสิบแปด โดยข้อ หนึ่ง ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานรัฐสภา สอง ประธานสภา ประธานสภาวุฒิสภาเป็นรองประธานรัฐสภามาตรา แปดสิบเก้า สาม ในกรณีที่ไม่มีประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ประธานสภา ถึงไหนแล้วอะ
ประธานทำหน้าที่แทน
เอาใหม่เอาใหม่ ประธานรัฐสภามีอำนาจหน้าที่ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐรัฐธรรมนูญนี้และข้อบังคับการประชุมรัฐสภาประธานรัฐสภาและผู้ทำหน้าที่แทนประธานรัฐสภาต้องวางตนให้เป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่
ครับก็อันนี้จะเป็นโครงสร้างของ รัฐสภาประธานรัฐสภารองประธานรัฐสภานะครับก็จะแบ่งออกเป็น สอง สองส่วนครับส่วนที่หนึ่งคือสภาผู้แทนราษฎรส่วนที่สองคือวุฒิสภา ครับก็ องค์ประกอบของสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็รองประธานคนที่หนึ่งรองประธานคนที่สองส่วนวุฒิสภาก็จะประกอบด้วยประธานวุฒิสภา รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งรองประธานวุฒิสภาคนที่สอง ครับหลักการทั่วไปของระบบรัฐสภา รัฐสภาจะประกอบไปด้วยหนึ่งฝ่ายนิติบัญญัติสองฝ่ายบริหาร สามฝ่ายตุลาการสี่ฐานะของพระมหากษัตริย์ในระบบ รัฐสภา
ตามรูปแบบของการมีส่วนร่วมของประชาชนจำแนกได้สองแบบ หนึ่ง แบบสายตรง โดยประชาชนจะมีส่วนร่วมโดยตรงในการปกครองประเทศ ซึ่งระบบนี้จะเหมาะกับหมู่บ้านเมืองเล็กๆ หรือชุมชน สอง แบบมีตัวตน ระบบที่เลือกตัวแทนของประชาชนเข้าสู่รัฐสภาเพื่อทำหน้าที่แทนประชาชน ระบบนี้จะเป็นระบบที่ใช้กับรัฐที่มีเขตการปกครองที่ยิ่งใหญ่ รูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบมีตัวแทนแบ่งออกเป็นสามระบบ หนึ่ง ระบบรัฐสภา เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีรัฐสภาเป็นศูนย์กลางอำนาจโดยเลือกตั้งผู้แทนเข้าไปในรัฐสภาก่อน แล้วรัฐสภาจึงทำหน้าที่เลือกรัฐบาล
หลักใหญ่ๆที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบมีตัวแทนในระบบรัฐสภาจะประกอบไปด้วยหลักการที่สำคัญคือ หนึ่ง หลักการแบ่งแยกอำนาจ วิธีที่ดีที่สุดคือการแบ่งแยกอำนาจออกเป็นสามส่วนคืออำนาจบริหาร อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการ
อำนาจและอำนาจหน้าที่ของรัฐสภานะคะในการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบมีตัวแทนในในระบบรัฐสภานะคะในระบบนี้นะคะอำนาจศูนย์กลางจะอยู่จะอยู่ที่รัฐสภาเป็นองค์กรสูงสุดที่เป็น อ่าที่เป็นที่รวมเจตจำนงของประชาชนทั้งประเทศโดยทั่วไปนะคะจะมีอำนาจ หน้าที่ต่างๆคือหนึ่งอะค่ะอำนาจนิติบัญญัตินะฮะมีการอ่ามีหน้าที่ในการริเริ่มเสนอกฎหมายพิจารณาแก้ไขหรือเพิ่มเติมกฎหมายหลักนะคะสองจะเป็นอ่าอำนาจ อ่าอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะคะอำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรวมถึงการพิจารณาอนุมัติให้มีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะการตีความรัฐธรรมนูญนะคะสามอำนาจหน้าที่ในการฝ่ายในฝ่ายการบริการค่ะรวมทั้งรวมทั้งการตรวจสอบการควบคุมตลอดจนการถอดถอนฝ่ายบริหารประเทศนะคะส่วนที่สี่จะเป็นสรรหาและรับรองบุคคลมาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยให้ประมุขต้องอ่าโดยให้โดยให้ประมุขแต่งตั้งและให้การรับรองโดยชัดชัดเจนแจ้งหรือโดยปริยายห้าตรวจสอบควบคุมฝ่ายบริหารด้วยตรากฎหมายนะฮะใช้อำนาจตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเปิดอภิปรายทั่วไปในเรื่องต่างๆหกถอดถอนนายกรัฐมนตรีนะฮะรัฐหรือรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลหรือทางคณะโดยการเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนะฮะ เหมือนกันครับพี่ อ่ะอำนาจ อำนาจหน้าที่ของรัฐสภาในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะฮะมีอ่ะที่อ่านแล้วเนาะขอโทษทีค่ะนะฮะออกมาข้อเจ็ดนะฮะการมีส่วน อ่าการมีส่วนการมีส่วนในการใช้อำนาจบริหารสองอำนาจ อำนาจหน้าที่ในเรื่องการรับฟังสะท้อนความต้องการนะฮะประชาชนผู้อ่าให้ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ได้รับทราบเพื่อแก้ไขปัญหา ทั้งนี้นะฮะอาจเป็นการรับฟังด้วยวิธีต่างๆโดยสมาชิก สภาแต่ละคนนะฮะข้อสิบสามอำนาจหน้าที่ในการควบคุมอ่าขออภัยค่ะอำนาจหน้าที่ในการให้ความรู้ความเข้าใจนะครับหรือให้การศึกษาในเรื่องต่างๆของชาติบ้านเมืองแก่ประชาชนด้วยวิธีต่างๆอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วสุดท้ายนะฮะจะเป็นสิบสี่ข้อที่สิบสี่นะครับจะเป็นอำนาจหน้าที่อื่นๆนะครับ อ่าและนี่ก็จบ การนำเสนอของกลุ่มหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ